LWC Super Champ ประจำวันเสาร์ที่ 27 พฤษภาคม 2566 ครับ คุณเชื้อชายนิลการและผมมรุตคงประดิษฐ์ทำหน้าที่บรรยายครับ
อ่ะกลับเข้าออกกันเป็นยกยกไปเลยครับชัดเจนครับ
ครับเสียงดังเพี้ยกดด้วยหมัดขวาครับ แม่เปิดก่อนแล้วครับ เหมือนยังหา
เพื่อจะเข้าสู่รอบชิงประจำสัปดาห์เอาครับเริ่มจิ้มกำปั้นนะครับกายสิทธิ์ รูปร่างดูจะได้เปรียบครับมุมน้ำ
สาดแข้งยาวๆนำไปก่อนนะครับในขณะที่กายสิทธิ์พยายามจะม้วนพยายามจะรัดแล้วครับแต่ว่าเคนนี่ไม่ยอมครับ นี่ครับอยู่วงนอกครับคอยออกแข้งขวาโอ้โหก้าวแทงครับลูกนี้
น่ากลัวเลยครับลูกเสียบของกายสิทธิ์นะครับ ใช้ความยาวครับยื่นแขนขวางหน้าแล้วก็เสียบแบบไม่ต้องแตะ
เอาละครับเริ่มแรกกำปั้นกันแล้วโอ้โหเคนเริ่มมีเข่าครับ กายสิทธิ์มวยเข่าอาชีพครับเพราะฉะนั้น โอ้โหเตะเข้าหน้าเลยครับลูกนี้บวกกำปั้นกัน
แต่คนที่ใจถึงเปิดเกมก็ทางด้านเคนครับ
แม่สับสองไม่โดนครับ กายสิทธิ์
ครับสู้ในแทงสวนเหมือนกันครับเคนเอาแล้วครับ
โอ้โหหมัดขวาสวน เริ่มจะออกเกมบู๊แล้วครับทางด้านกายสิทธิ์ครับยืนเฉยๆยืนรับอย่างเดียวนี่ไม่มีแต้มครับ ต้องเดินทำเดินออกอาวุธให้เห็นกันชัดเจน โอ้โหจังหวะก้าวแล้วเสียบทำได้ดีครับเคน
ครับเริ่มจะกดดันมากขึ้นนะครับ แม่มี โอ้โหเอาครับครึ่งปากครึ่งจมูกครับ
โอ้ย
แม่ ไม่ใช่
ถูกต้องแล้วครับต้องออกอาวุธเยอะๆครับในขณะที่กายสิทธิ์ก็เริ่มจะเครื่องร้อนแล้วครับ
จะใส่กันเต็มเหนียวแล้วครับ เร่งแล้วครับทั้งคู่เอาแล้วครับ เป็นศาสตร์เป็นศิลป์
พยายามจะเดินหน้ารวบนะครับแต่ว่าโอ้โหเคนไม่ยอมให้ตีง่ายๆครับ คึกคักสู่ซาจริงๆครับเคนโอ้โหเต็มแข้งครับดูครับยิ่งได้ยิ่งคึกคักครับ เคนชิกกี้ท่าใหม่ เปิดขยับเข้าหาตลอดครับ
มีซ้ายหน้าคอยเขี่ยขาไว้ครับทางด้านของกายสิทธิ์ ตั้งแทงเลยครับนี่ครับ ยกเป็นเสียบยกเป็นตาโชว์กล้าฉายตั้งศอกเข้าไป ตั้งศอกเข้าไปเอาแล้วครับต้องระวังครับทางด้านของเคน
พยายามจะดักแทงเข่าสวนแต่ว่ายังไม่ถึงนะครับกายสิทธิ์ โอ้โหหมัดขวาลูกนี้ครับเต็มลำตัว
Corner กายสิทธิ์ปอพระจันทร์สิ